สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมนะครับเริ่มเข้าสู่เดือนมีนาคมแล้ว นะครับ เช้านี้ผมไม่ได้ ไปออกกำลังกายปั่นจักรยานที่ ไบเลนหรือว่าที่อื่นนะครับพอดีมีภารกิจไม่สามารถที่จะออกไปตอนเช้าได้แต่ว่าการออกกำลังกายก็คงยังมีอยู่ก็เลยตรงนี้ วันนี้ก็ตั้งใจจะเดินรอบๆบริเวณบ้านสัก สองกิโลนะครับตอนนี้นี่ตั้งตั้ง ตั้งสมาร์ทวอทไว้แล้วนะเดินเดินกลางแจ้งนะครับเดี๋ยวก็จะเดินสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดินสักสองกิโลเนี่ยเดินวนไปวนมาเนี่ยในบ้านมันจะมีระยะทางสักประมาณ สามสิบเมตรยี่สิบสี่เมตรนะครับยี่สิบสี่เมตรก็เดินไปเรื่อยๆวนๆให้ได้สักสองกิโลนะครับผมจะเดินไปเรื่อยๆแล้วจะคุยไปนะครับ ครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็จะเริ่ม เกี่ยวกับ การเปลี่ยนช่วงเวลานะครับก็จะเข้าฤดูร้อนแล้ว
กลุ่มลูกเจ้าพระยา
นะก็จะเข้าฤดูร้อนแล้วตอนนี้
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งตามที่เบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสอง
นะครับอากาศก็เริ่มจะร้อนแต่ว่าตอนเช้า นะครับบริเวณ
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งประกอบด้วยตำบลสุรศักดิ์หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดและตำบลหนอง
หน้าบ้านผมตรงนี้ นะครับ ก็จะมีหมอก มีหมอก แต่ไม่ทราบว่าควันด้วยหรือเปล่านะครับเข้าใจว่าควันด้วยนะครับเพราะเขามีการเผา
หมู่ที่สาม เบอร์เจ็ดนางสาวสุวรรณีตาลท้ายหรือต้อยอดีตสท
เผาหญ้านะครับเผาหญ้า แล้วก็หญ้าควันเนี่ยก็ขึ้นไปข้างบน
เบอร์แปดนายสุริยะเสือชื้นหรือบอยเบอร์เก้า
ขึ้นไปข้างบนพอตอนเช้า มีไอ้น้ำมีหมอกลงมามันลงลงข้างล่างไม่ได้
นางสาว หรือเค้ก
นะครับลงข้างล่างไม่ได้มันมาเจอควันที่
เบอร์สิบเรือเอกชูชาติสำริดหรือชาติ
กระฟุ้งกระจายอยู่เหนือผิวดินเนี่ย
เบอร์สิบเอ็ดนายมานิตขาวเจริญหรือคนอดีตสท
มันก็เลยค้างอยู่เต็มเนี่ยขาวไปหมดเลย นะครับมาตื่นเช้านี่ก็
เบอร์สิบสองนายธนกฤษคงมั่นหรือไก่
มองเห็นเหมือนหมอก นะครับสีสดชื่นแต่ว่า
อดีต
พอดูไปดูมาปรากฏว่า มันมีกลิ่นเป็นควันไฟด้วยนะกลิ่นเป็นควันไฟแฝงอยู่ใน ในในส่วนสีขาวที่ลอยที่เรามองดูแล้วมันเหมือนกับหมอกนั่นแหละพอสายๆหน่อย
กลุ่มลูกเจ้าพระยาคนท้องถิ่นเจ้าพระยามีประสบการณ์
นะครับมีแสงแดดขึ้นมา ความร้อนก็ทำให้ไอน้ำเนี่ย
รู้พื้นที่รู้ปัญหา
ร่วงลงไป นะกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆก็ร่วงลงไปใน
รู้การ รู้งานสร้างสรรค์
พื้นดิน
อย่าลืมอย่าพลาด
นะครับก็ยังคงแต่ ควันไฟก็ฟุ้งกระจายอยู่ก็จะลดลงไปหน่อยหนึ่ง
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
นะครับแต่สำหรับจังหวัด ชลบุรีอำเภอศรีราชาเนี่ย
ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้
นะครับช่วงนี้ค่าพีเอ็ม สองจุดห้าจะสูงมากเลยนะครับ
พร้อมใจกันเดินเข้าคูหา
เอ่อ เอ่อต้องระวังนิดนึงนะครับระบบทางเดินหายใจกลัวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
ตามเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายธนพัฒน์พันเฉลิมชัยโชคหรืออดีตนายกทุนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เอ่อทางเดินหายใจของคนที่ไม่แข็งแรงก็ต้องระวังนะครับ ครับช่วงนี้ผมก็จะเดินไปเรื่อย
เป็นนายกเทศมนตรีนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ทำงานต่อไปและเลือกสท
ๆครับ ตอนนี้เดินมาได้แค่
สมาชิกสภาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์กลุ่มลูกเจ้าพระยา
สองร้อย สองร้อยสิบ เมตรเองก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ทุกเขตเป็น สมาชิกสภาเทศบาลได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งเขตเลือกตั้ง
เดินไปคุยไป นะครับช่วงนี้ การระบาดของโควิดนะครับยอดลดลงนะครับยอดลดลงเป็นเป็นตัวเลขสองหลักแล้ว
เบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสอง นายกทีม เลือกยกทีม
นะครับเป็นตัวเลขสองหลักแล้วแต่ว่าก็เราก็ต้องระวังอยู่
ขอขอบคุณทุกท่านที่พร้อมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อย่าประมาท เพราะฉะนั้นคนที่มี
และให้การสนับสนุนกลุ่มลูกเจ้าพระยาทุกเขตเราขออาสามาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
มีเวลาว่างหรือจะออกไปท่องเที่ยว ตามต่างจังหวัดหรือว่าไป ที่ใดที่หนึ่ง นะครับก็ขอให้
ในเขตเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ทุกท่าน
เว้นระยะห่าง นะครับแล้วก็เช็คเว็บ
ขอบคุณมากครับ
เช็ค ไลน์ของ ไทยชนะ แล้วก็หมอชนะด้วยก็จะดีก็จะช่วยช่วยในการควบคุมดูแล การปฏิบัติตนของท่านได้มากนะครับก็ วิธีเดียวที่จะทำให้เราปลอดภัยจาก โควิดก็คือเราต้องระวังตัวของเราเองนะครับต้องระวังตัวของเราเองอย่า อย่าประมาทเป็นอันขาดไม่มีใครช่วยเราได้ถึงแม้มีวัคซีนมาถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ย มันก็ มันก็จะ ไม่สามารถที่จะทำให้เราหลุด ผ่านพ้น ภัยที่เกิดจาก ไข้หวัดตัวนี้ได้เพราะฉะนั้น ออกกำลังกายบริหารร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้ดีไม่เข้าไปอยู่ในที่แออัดหรือไปอยู่ในที่ชุมชนที่ ทำให้เกิด การติดขัดของระบบทางเดินหายใจ นะครับก็จะทำให้เรา ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ทุกคนต้องช่วยกันนะครับไปไหนก็ใส่แมสปิดปากอยู่เสมอนี่ผมอยู่ตรงนี้เพราะผมอยู่ในบ้าน นะครับอยู่ในบ้านผมเดินอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นไม่ไม่ค่อยกังวล นะครับตรงนี้ ท่านที่จะไปเที่ยว ต่างจังหวัด นะครับไปพักผ่อน ที่ไหนที่เราชอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระยะระยะผ่อนคลาย นะครับผ่อนคลาย นะครับทำให้เราได้ ไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อสุขภาพของเรานะครับส่วนวัคซีนนั้น ที่ส่งเข้ามายังประเทศไทยที่จะฉีดให้กับ คนไทย ประมาณหกสิบกว่าล้านคนคงใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าก็จะมีกลุ่มเสี่ยง เช่น กลุ่มผู้ปฏิบัติการ ในโรงพยาบาลแพทย์พยาบาล นะครับผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ผู้สูงอายุ นะลดหลั่นกันลงมานะครับทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะครับถ้าเรายังไม่ได้ฉีดถ้าคนรอบข้างเรา มีภูมิคุ้มกันไม่มี เชื้อนะครับเราปฏิบัติตน ตาม ขั้นตอน ของการบำรุงรักษาดูแลร่างกายเราเนี่ยก็จะทำให้เชื้อโรคก็ไม่ย่างกายเข้ามาสู่เราได้นะครับโอเคนะครับผมจะเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะดูซิว่าจะได้สักแค่ไหนครับ ครับตอนนี้ก็เดินมาได้ครึ่งกิโลเองครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เหงื่อนะครับ ในวันจันทร์นี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแข็งแรง นะครับ รับกับการทำงาน วันใหม่นะครับแล้วก็ ประสบโชคลาภในการเสี่ยงโชคนะครับโอเคสวัสดีครับ